สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงนะครับวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับเดิมวันนี้จะต้องมีม็อบของชาวสวนยางอย่างที่ได้คุยกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายแห่งชาตินะครับเข้าใจว่ามีความคืบหน้าในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของราคายางพาราที่กำลังตกต่ำอยู่นะครับเพราะว่าถ้ายังแก้ไขปัญหาไม่ได้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมก็อาจจะมีม็อบใหญ่ของชาวสวนยางนะครับและก็จะมีห้าสิบสสของพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่มีการปลูกยางพาราจะเข้าร่วมในการชุมนุมของพี่น้องชาวสวนยางพาราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมติของที่ประชุมของคณะกรรมการยางก็จะเข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้มีมติออกมาอย่างไรอย่าลืมติดตามใน Komchadluek tv นะครับจะนำมาแจ้งให้ทราบถึงความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนะครับตอนนี้ราคายางพาราอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับจากเดิม รัฐบาลโดยคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเคยรับปากและบอกว่าจะพยายามผลักดันให้ราคายางพาราไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ใช้เงินในการแทรกแซงราคายางไปแล้วประมาณ สามหมื่น ล้านนะฮะแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำให้ราคายางพาราไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้นะครับนี่นะติดตามความคืบหน้านะครับจะนำมาแจ้งให้ทราบกันอย่างต่อเนื่องกันแล้วกันนะฮะ เอาละครับไปว่ากันในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะครับเรื่องการเมืองท้องถิ่นเป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ในหลายพื้นที่มีความคึกคักกันอยู่นะครับเนื่องจากว่ากำลังจะมีการเลือกตั้งนะฮะแต่ว่าที่เลือกตั้งกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีการหย่อนบัตรลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคลองแหที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับนับคะแนนกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่ผลออกมาพลิกความคาดหมายจริงๆนะครับเนื่องจากว่าคุณสุภาพรสังฆชาตินะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีม คลองแหมั่นคลองแหมั่นคงเนี่ยนะครับ แพ้การเลือกตั้งแบบไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับเพราะว่า คุณสุภาพรนะครับเคยเป็นนายกเทศมนตรีที่เทศบาลคลองแหมาเป็นเวลาสี่ปีเต็มๆนะครับแล้วก็รับช่วงจากสามีด้วยนะครับก็คือคุณอภิชาติสังขาชาตินะครับแต่ว่าแพ้การเลือกตั้งคราวนี้นะครับแล้วก็แพ้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า ไม่ใช่คะแนนมาอันดับสองด้วยซ้ำไปนะครับคะแนนมาอยู่ที่อันดับสามนะครับคนที่ชนะการเลือกตั้งคราวนี้ก็คือคุณอานันต์การันสันตินะครับคุณอานันต์ก็เป็นอดีตนายกเทศมนตรีที่คลองแหมาตั้งแต่เมื่อโน่นนะครับหลายปีมาแล้วนะครับ แล้วคุณอานันต์การันสันติก็เป็นคนที่แพ้ให้กับคุณอภิชาติสังฆชาตินะครับนี่นะฮะก็คุณอภิชาติสังฆชาติก็บริหารที่คลองแหมาเป็นเวลาสี่ปีนะครับแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับนี่นะฮะถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็คุณสุภาพรสังฆชาตินะครับ ก็มาลงสมัครรับเลือกตั้งแทนสามีนะครับแล้วก็ได้รับการไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่คลองแหให้ทำหน้าที่ในการบริหารเทศบาลเมืองคลองแหมาสี่ปีเต็มๆนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องของผลงานในรอบสี่ปีที่ผ่านมาอาจจะยังไม่เข้าตาคณะกรรมการสักเท่าไหร่นะครับคณะกรรมการผมหมายถึงประชาชนที่เป็นเจ้าของสิทธิ์เจ้าของเสียงในการที่จะ ออกมาโหวตว่าจะเลือกให้ใครเข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารเทศบาลเมืองคลองแหนะครับ แล้วประชาชนก็ได้พิพากษาแล้วนะครับที่จะให้คุณอานันท์การันสันตินะครับกลับเข้ามาบริหารเทศบาลนครสงขลาต่อไปด้วยคะแนนเสียงที่ท่วมท้นจริงๆนะครับ คะแนนเสียงที่ท่วมท้นอย่างที่บอกก็คือคุณอานันท์การันสันติได้มาทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนนนะครับนี่นะฮะ แล้วก็คนที่มาอันดับสองก็คือคุณหมอชรินทร์นะครับได้มาทั้งหมดเนี่ย สองพันแปดร้อยยี่สิบหก คะแนนนะฮะ ในขณะที่คุณสุภาพรสังฆชาตินะครับได้มาเพียง สองพันเจ็ดร้อย กับ สิบสี่ คะแนนนะครับนี่คือคะแนนยังไม่เป็นทางการนะครับคะแนนยังไม่เป็นทางการคือคะแนนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งนะครับแต่ว่านี่แหละฮะ ค่อนข้างจะเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารเทศบาลคลองแหต่อไปในอนาคตนะครับก็คือคุณอานันท์การันสันตินะครับ ถามกันว่าคุณอานันท์เป็นใครนะครับอย่างที่บอกคร่าวๆเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับคุณอานันท์ก็คือเป็นอดีตนายกเทศมนตรีที่คลองแหมา ก่อนหน้านี้นะครับนะฮะก็เคยนั่งบริหารมาก่อนนะครับแล้วก็ปูมหลังให้ลึกไปกว่านั้นก็คือ อดีตก็คือเป็นผู้ที่ทำงานทางด้านรับเหมาการก่อสร้างนะครับรับเหมาก่อสร้างและทุกวันนี้ก็ยังคง ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่านี่ฮะคราวที่แล้วแพ้ให้กับคุณอภิชาติสังขาชาตินะครับแล้วก็แพ้ให้กับคุณสุภาพรในคราวที่แล้วนะครับ แล้วคราวนี้ก็ย้อนกลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับก็ได้รับความไว้วางใจจากคนที่คลองแหนะครับให้ทำหน้าที่ในการบริหารหลังจากนี้ไปนะครับนี่นะฮะ คุณอานันท์ได้ทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนนนะครับนี่นะครับ สองคนนะครับที่มาอันดับสองกับมาอันดับสามคะแนนมารวมกันยังไม่สามารถที่จะเอาชนะคุณอานันท์การันสันติได้เลยนะครับนี่นะฮะ ก็นี่คือผลของการเลือกตั้งนะครับที่เทศบาลคลองแหนะฮะติดตามดูนะครับว่าหลังจากนี้ไปคุณอานันท์จะเข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารที่นี่ต่อไปนะครับ ผมก็จะคอยทำหน้าที่ในการรายงานข่าวแล้วก็ตรวจสอบต่อไปนะครับว่าการบริหารที่นี่เป็นอย่างไรนะครับนะก็ติดตามนะครับ ผมจะไปที่จังหวัดชลบุรีครับจังหวัดชลบุรีนี่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับร่วมกันนะฮะร่วมกันจัดแข่งขันเขาเรียกว่าแข่งขันคลองกิ่ว Cycle Cross นะครับนี่นะฮะ จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบึงขยายนะครับหรือเขาเรียกกันว่า หนองน้ำเขียวนะครับในเขตอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีคุณพฤทธิพลสิงโตทองนะครับเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ชลบุรีนะครับเขตอำเภอบ้านบึงและก็คุณชเวงจินตนาเลิศนะครับรองนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองชลบุรีพร้อมด้วยตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิ่วนะครับได้ร่วมกันจัดการแข่งขันคลองกิ่ว Cycle Cross นะครับประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบหก นะครับนี่นะฮะแล้วก็เป็นการเชิญชวนเด็กๆและเยาวชนมาร่วมกันแข่งขันนะครับแทนที่จะ ไป แข่งกันบนถนนนะครับก็ มาแข่งกันในสนามนะครับนี่นะครับเมื่อวานนี้มีการจัดแข่งขันกันไปเรียบร้อยนะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือให้เด็กๆและเยาวชนนะครับมาร่วมแข่งขันประลองความเร็วกันในสนามวิบากนะครับนี่นะฮะก็แข่งขันกันไปนะครับแล้วก็ เข้าใจว่าการแข่งขันสนามนี้นะครับเป็นการแข่งขันเก็บคะแนนเพื่อชิงแชมป์ประเทศประเทศไทยสนามที่ห้าด้วยนะครับ นี่นะครับก็ได้รับการสนับสนุนการจัดการแข่งขันจากคุณสมศักดิ์สวัสดีมงคลนะครับนายกอบตที่คลองกิ่วนะครับแล้วก็คุณธนกฤษสิงโตทองนะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับนี่นะฮะ ก็ให้เด็กๆมาประลองความเร็วกันในสนามที่จัดว่า ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ได้รับการรับรองสนามการแข่งขันด้วยนะฮะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์กับวงการกีฬานะฮะนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะครับก็นำมาเล่าให้ฟังกันนะครับในช่วงนี้นะฮะก็เป็นการกิจกรรมขององค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ให้ความสำคัญกับเด็กๆและเยาวชนนะฮะ ผมจะไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กและเยาวชนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของ พระนะครับที่เข้ามาดูแลเด็กและเยาวชนนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมนะครับ หรือรู้จักกันในนามของหลวงพี่น้ำฝนนะครับก็ได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาให้เทศนาให้กับเด็กนักศึกษาและเยาวชนนะครับก็คือนักศึกษาอาชีวศึกษานครปฐมและก็ในกิจกรรมเดียวกันนี้นะครับก็ได้มีการแจกหมวกกันน็อกให้กับนักศึกษานะครับเพื่อเป็นการรณรงค์ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถจักรยานยนต์นะครับเขาจัดกันอย่างไรและก็หลวงพี่น้ำฝนพูดยังไงให้เด็กๆได้เข้าใจเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์ลองไปชมกันดูฮะเชิญครับ
ค่ะวันนี้นะคะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมท่านพระครูประสิทธิวัฒน์เจ้าวาดวัดไผ่ล้อมได้เดินทางมาแสดงธรรมเพื่อเตือนภัยนักศึกษาเกี่ยวกับการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยพร้อมทั้งแจกหมวกกันน็อกเพื่อรณรงค์ลดอุบัติเหตุค่ะ
เนี่ยโยมดูผลแห่งการไม่สวมหมวกกันน็อกก็ดูเอาแล้วกันเนี่ย เรื่องตลกไหมฮะ พ่อแม่เมื่อวานนั้นพ่อแม่ได้ข่าวว่า ปัสสาวะราดเป็นลม ดูเอาแล้วกันครับไม่มีหมวกสักคนเลยครับ มีหมวกอยู่ข้างเลยนะฮะ ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะครับ บางคน ประสบอุบัติเหตุแล้ว พิการ แขนขาด ขาขาดเดินไม่ได้ อยู่ในความประมาท คาถาเขามีให้ท่องนะ นะครับ คาถาเขามีให้ท่อง ให้ระลึกไว้เลยครับพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ขับรถไม่ประมาทแคล้วคลาดปลอดภัย ท่องก่อนออกจากบ้านมาโรงเรียน ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ขับรถไม่ประมาท แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาด ขับรถไม่ประมาท แคล้วคลาดปลอดภัย สาธุ โทษทันของการที่เราประมาท สับเพร่า ต้องสวมหมวกกันน็อกทุกคนนะครับ จำไว้เลยมันก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยบางคนเขาไม่ได้ใช้สวมสวมหมวกกันน็อกครับเขาใช้ว่าแขวนหมวกกันน็อกไว้ที่แขน นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีสิ่งมาสั้นๆแค่นี้ครับแล้วก็สิ่งที่แจกให้น้องๆไปมีคุณค่า พระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ อธิษฐานจิตต่อหน้าสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณ ขอบารมีแห่งท้าวเวสสุวรรณ เจ้าแห่งภูตผีปีศาจ ให้ปกปักคุ้มครองรักษา แล้วจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดหลวงพี่ก็จะนำไปแจกตาม โรงเรียนต่างๆน้องๆโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในนอกอำเภออำเภอเราไปเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์เป็นส่วนใหญ่มาโรงเรียน นะครับเพราะนั้น อยากจะฝากไว้เป็นเครื่องเตือนสติให้แก่น้องๆทุกคนสัญญานะครับสัญญาไหมครับ อ่าในเมื่อสัญญาต่อพระแล้วนะสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย